ไปกันที่จีนนะคะ มีการเตรียมออกเงินอุดหนุนรวมมูลค่า 500 ล้านหยวนนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นการบริโภคแล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรม ไชน่ามีเดียกรุ๊ปรายงานค่ะว่ากระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจีนแถลงนะคะว่าจะมีการอัดฉีดเงินอุดหนุนและแจกคูปองเพื่อกระตุ้นการบริโภคของประชาชนนี่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของจีนที่จะส่งเสริมให้มีการใช้จ่ายด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวในประเทศรวมถึงขับเคลื่อนการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมซึ่งในส่วนของชุมชนท้องถิ่นจะได้รับการช่วยเหลือจากโครงการนี้เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่หลากหลายและเกิดประโยชน์กับประชาชนค่ะซึ่งภูมิภาคต่างๆจะมีการจัดงานมากกว่า 3,600 งานมีกิจกรรมประมาณ 24,000 กิจกรรมนะคะเน้นไปที่ทัศนียภาพที่สวยงามวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์ซึ่งงานเริ่มจัดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันหยุดยาวเนื่องในวันชาติจีนก็คือ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาต่อเนื่องไปตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ค่ะเบื้องต้นรัฐบาลท้องถิ่นจะออกบัตรกำนัลเพื่อนำไปใช้จ่ายในกิจกรรมทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวรวมทั้งเงินอุดหนุนอื่นๆรวมมูลค่า 500 ล้านหยวนทั้งนี้นับตั้งแต่ช่วงต้นปีมาตลาดที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเติบโตอย่างรวดเร็วโดยในช่วง 3 ไตรมาสที่ผ่านมาการท่องเที่ยวในประเทศของจีนนั้นคาดว่าจะสูงถึง 4,290 ล้านเที่ยวเลยทีเดียวนะคะขณะที่การใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยวก็มีมูลค่าสูงเช่นกันเพราะว่าสูงถึง 4,320,000 ล้านหยวนค่ะ